สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพาไปรู้จักกับประเทศเวียดนาม หรือสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกสุดของคาบสมุทรอินโดจีน มีพื้นที่รวม สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ เก้าสิบหก ล้านคน จึงถือเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ สิบห้า ของโลก และเป็นอันดับ เก้า ของเอเชีย มีพรมแดนติดกับประเทศจีนทางทิศเหนือ ประเทศลาวและประเทศกัมพูชาทางทิศตะวันตก และอ่าวตังเกีย ทะเลจีนใต้อ่าวไทยทางทิศตะวันออกและใต้ มีเมืองหลวงชื่อฮานอย และเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือนครโฮจิมินห์ เดิมชื่อว่าไซ่ง่อน ดินแดนของเวียดนามเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ตั้งแต่ยุคหินเก่า ผู้คนเข้ามาตั้งรกรากและรวมตัวกันเป็นรัฐต่างๆ บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแดง ซึ่งเป็นที่ตั้งของภูมิภาคทางเหนือของเวียดนามในปัจจุบัน ดินแดนส่วนใหญ่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิจีนกว่าพันปี ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงคศเก้าร้อยสามสิบเก้า ราชวงศ์ฮั่นผนวกดินแดนตอนเหนือและตอนกลางเข้าด้วยกัน รัฐแรกเริ่มของเวียดนามก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปี เก้าร้อยสามสิบเก้า ภายหลังเวียดนามชนะจีนหรือมองโกลในยุทธนาวีแม่น้ำบักดัง เวียดนามและจักรพรรดิเวียดนามก็เจริญรุ่งเรืองและเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้าไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราชวงศ์เหงียนถือเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองดินแดนนี้ จนกระทั่งตกเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศสในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า และภายหลังการปฏิวัติเดือนสิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กองทัพประชาชนในนามเวียดมิน นำโดยโฮจิมินห์มีบทบาทในการนำเวียดนามปลดแอกจากฝรั่งเศส ภูมิศาสตร์ เวียดนามเป็นประเทศที่มีลักษณะเป็นแนวยาว และมีภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงกั้นระหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ทางตอนเหนือและใต้ แต่มีภูเขาที่มีป่าหนาทึบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีพันธุ์ไม้ หนึ่งหมื่นสามพัน ชนิด และพันธุ์สัตว์กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน สายพันธุ์ ลักษณะภูมิประเทศ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่สองตอน คือตอนเหนือเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำแดง และตอนใต้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง มีที่ราบสูงตอนเหนือของประเทศ ซึ่งมีภูเขาที่สูง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร หรือ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสอง ฟุต ลักษณะภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเขตร้อน ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกเปิดโล่ง รับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านทะเลจีนใต้ ทำให้มีโอกาสรับลมมรสุมและพายุหมุนเขตร้อน จึงมีฝนตกชุกในฤดูหนาว สามารถปลูกข้าวได้ปีละสองครั้ง ฝนตกตลอดปี ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประเทศที่มีความชื้นประมาณร้อยละ แปดสิบสี่ ตลอดปี มีอุณหภูมิเฉลี่ยตั้งแต่ ห้า องศาเซลเซียส เกษตรกรรมมีผลผลิตได้แก่ข้าวเจ้า ยางพารา ชา กาแฟ ยาสูบ พริกไทย การประมงเวียดนามจับปลาได้เป็นอันดับสี่ของสินค้าส่งออก เช่น ปลาหมึก กุ้ง ตลาดที่สำคัญคือญี่ปุ่น ไต้หวัน และสิงคโปร์ อุตสาหกรรมที่สำคัญคืออุตสาหกรรมทอผ้า ศูนย์กลางอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้ และมีนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เบียนโฮ การทำเหมืองแร่ที่สำคัญคือถ่านหิน น้ำมันปิโตรเลียม และแก๊สธรรมชาติ เวียดนามเป็นประเทศส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับสามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองจากอินโดนีเซียและมาเลเซีย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ